มาครับพบกับช่างสำราญครับผม เดี๋ยววันนี้ช่างสำราญจะพามาดูอาการรถ Isuzu เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ครับ มาด้วยอาการแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ พร้อมทั้งลูกค้าแจ้งว่า เติมน้ำยาแอร์มาแล้ว น้ำยาแอร์หายครับ ได้ไม่ถึงอาทิตย์เติมมาสองครั้งแล้วนะครับ แต่นี้เดี๋ยวจะพาไปดูสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไร ทำไมแอร์ถึงเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง แล้วก็ทำไม น้ำยาแอร์ถึง ไม่อยู่นะครับ เติมไปแล้ว ทำไมถึงไม่อยู่นะครับ เป็น Isuzu เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ จะพามาดูนะครับ บริเวณคอมนะครับ หากท่านใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ ให้สังเกตดูง่ายๆนะครับ กรณีที่ว่าแอร์เราเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ ก็คือมันจะเกิดจาก ตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ด้านล่างนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมครับเห็นตูดมันไหมครับนี่ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้สาเหตุของมันที่ว่าเย็นบ้างไม่เย็นบ้างก็คือพัดลมทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับ เป็นพัดลมระบายความร้อนของตัว แผงร้อนนะครับ รุ่นนี้แผงร้อนจะติดตั้งอยู่ใต้ท้องนะครับ เนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นแนวนอนนะครับ แนวนอนอยู่ใต้กล่อง ตรงนี้ลงไปนะครับ ทีนี้ ตรวจสอบแล้วนะครับ พัดลมนะครับ จะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับทำให้แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ และทีนี้ทำไมน้ำยาแอร์ถึงเก็บไม่อยู่นะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุนะครับ อาการนี้จะเกิดได้กับรถทุกคันนะครับ เกิดได้กับรถทุกคันเมื่อ การระบายความร้อนไม่ดีนะครับ จุดที่จะมีปัญหา ของระบบ แอร์รถยนต์เลยก็คือ สายกลางครับ นี่เขาเรียกว่าสายกลาง อันนี้สาย low นะครับ อันนี้สายกลางซึ่งเป็นสาย high นะครับ เป็นท่อ high แต่มันจะเป็นระหว่างกลางไปหา ตัวคอยเย็นอยู่ด้านหน้านะครับเขาเลยเรียกว่าสายกลางนะครับ ก็คือมันจะออกจากคอมนะครับ เป็นสายเล็กนะครับ สังเกตดูมันจะเป็นเส้นใหญ่ นะครับ เป็นท่อใหญ่กับท่อเล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกสายกลางครับนะครับ ทำไมสายกลางมันถึงแตกนะครับ แล้วก็เก็บน้ำยาไม่อยู่นะครับ น้ำยาไม่อยู่เราจะดูได้ยังไงนะครับ ดูเนี่ยครับ เห็นคราบไหมครับ เนี่ยครับ ท่านจะเห็นคราบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีคราบเห็นไหมครับ อ่า ฝั่งนี้จะมีคราบ ส่วนท่อโลนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีคราบเห็นไหมครับ เนี่ยท่อโลจะไม่มีคราบ นะครับ อันนี้ท่อโลจะไม่มีคราบน้ำมันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นคราบน้ำมันนะครับ นี่ที่เราเห็นนะครับ อันนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นเฉยๆนะครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นฝุ่น ส่วนอันนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราจับขึ้นมาครับ มันจะเป็นคราบน้ำมันนะครับนี่ตำแหน่งนี้ มันจะเป็นคราบน้ำมัน เนี่ย อันนี้ชัดนะครับเนี่ยเป็นคราบน้ำมันเลยนะครับ เนี่ยเมื่อถูๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำมัน อันนี้เป็นการซึมนะครับนี่เป็นการซึมของระบบน้ำยา แอร์นะครับ ทีนี้ทำไมสายนี้มันถึงแตก นะครับทำไมสาย นี้มันถึงแตก มันจะเกิดขึ้นกับรถทุกคัน เมื่อการระบายความร้อนหน้ารถไม่ดีนะครับ เอ่อถ้าเป็นรถกระบะก็จะเป็นอาการฟรีปั๊มไม่ทำงานนะครับหม้อน้ำตันนะครับ การระบายความร้อนไม่ดีปั๊บจะส่งผลให้สายเส้นนี้มีปัญหานะครับ เนี่ยสายสายกลางเส้นนี้จะมีอาการแตกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าถามว่าหมดอายุด้วยตัวของมันเองเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ แต่โดยมากเกิดขึ้นน้อยมาก แต่ที่มันจะเกิดขึ้นเนื่องจากแรงดันสูงครับ แรงดันการระบายความร้อนของไอตัวแผงร้อน ระบายไม่ได้นะครับ เพราะว่าพัดลมไม่ทำงานปั๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยจะทำงานหนักทันทีครับ บางคันถึงขั้นคอมเนี่ยครับจะโบออกทาง ทางตูดคอมนะครับ ที่มันจะมีตัว pressure เปิดแรงดันออกนะครับ นั่นนะครับ เมื่อมันระบายไม่ได้นะครับ แรงดันอัดออกไปอย่างเดียว แผงร้อนระบายไม่ได้ สายเส้นนี้ก็จะแตกครับ บางคันถึงกับระเบิดนะครับ เป็นมันจะดังปุ๊เลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าพัดลม พัดลมของตัวเป่าแผงไม่ทำงานนะครับ หรือพวกระบบฟรีปั๊ม ไม่สามารถดูดเพื่อที่จะระบายความร้อนให้กับแผงด้านหน้ารถเราได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ว่าเราจะสังเกตได้นะครับ ในกรณีที่ว่ารถของท่านแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง เติมน้ำยาแอร์แล้วน้ำยาแอร์ไม่อยู่นะครับ เช่นคันนี้นะครับ เราก็จะได้ทำการแก้ไขนะครับ ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนสายเส้นนี้นะครับ เปลี่ยนสายเส้นนี้ซึ่งจะมีอยู่สองจุดนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นสายอ่อนนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสายเส้นนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนพัดลม ที่เป็นตัว ปัญหาหลักๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ ตรงแผงคอยร้อนนะครับ นะครับ ก็ให้ทุกท่านสังเกตรถของท่านด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เอ่อท่านใช้รถรุ่นอะไรอยู่นะครับ ถ้าท่านมีเครื่องฉีดน้ำนะครับ พยายามฉีดน้ำตรงบริเวณแผงคอยร้อนรถของท่านนะครับ เพื่อจะทำการระบายความร้อนให้ได้ดีที่สุดนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องพยายามฉีดนะครับ แอร์จะเย็นฉ่ำนะครับ แอร์มันจะเย็นฉ่ำในกรณีที่ว่าเราทำความสะอาดแผงร้อนได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ สงสัยอะไรก็สอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม